ขอบคุณนะคะคุณธนิน ฉันขอสารภาพเลยนะ ที่ฉันจัดงานเลี้ยงวันนี้ ก็เพื่อฉันอยากจะมอมเหล้าพวกเขาทุกคนจนพวกเขาเมาและยอมพูดความจริงออกมา เผื่อฉันน่ะ จะได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของคุณทิวบ้างหรือไม่ก็เรื่องของตัวฉันเอง เฮ้ย แต่มันก็ล้มไม่เป็นท่าเลย คุณคณิน แล้ววันที่เกิดเรื่องอ่ะ คุณไปไหนอ่ะ
คือวันนั้น ผม กลับไปหาแม่ที่บ้านนะครับ พอดีว่าหลานชายผมมันชอบแว้นมอเตอร์ไซค์แล้วมอเตอร์ไซค์มันเสียครับ มันขอซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่ ก็เลยทะเลาะกับผม แม่ผมเข้ามาห้าม ท่านก็เลย เป็นลมไปครับ
ไปลูก เก้า
ไม่มีน้ำเลยครับคุณเทียน
เดี๋ยวผมไปเอาให้
ครับ
เก้า โอ๊ยขอน้ำหน่อยสิ
พอดีว่าคุณเทียนกำลังไปหาน้ำอยู่ครับ
ดูก้าวหน่อยนะคะเดี๋ยวฉันไปเอาเอง
ผิดเองที่ไม่เคยทำตามหัวใจ ผิดไปที่พลั้งใจเข้าไปรักเธอ ปวดใจที่ข้างในคิดอยู่เสมอ คิดว่าเธอกับฉันจะได้ไปด้วยกัน แต่ความจริงไม่อาจแม้
หากระดาษทิชชู่มาให้นะ รอแป๊บนึงนะ ระวังนะครับไฟกำลังลามใหญ่แล้ว
แย่แล้ว ก้าว ก้าวมานี่มาหาฉันมาหาฉันเร็วๆมานี่ ก้าวไป ก้าว ก้าวก้าวรออยู่ตรงนี้ก่อนนะฉันจะไปช่วยเขาดับไฟก่อน ฉันมาช่วยแล้วคน
เอาคุณ
โอ๊ย ฉันขอโทษนะ ปาร์ตี้มันไม่ควรจะจบลงแบบนี้ ไฟเกือบไหม้บ้านแล้ว
ถ้ามันไหม้ก็ยังซ่อมได้ ผมว่าคุณห่วงตัวเองดีกว่า อย่าเพิ่งขยับแล้วกัน
หัวฉันกระแทกพื้นอีกรอบแบบเนี้ยความจำฉันควรจะกลับมานะ แต่ทำไมฉันถึงจำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมเลยอะ ที่ก้าววิ่งหนีบอกว่าผีหลอก ก้าวเห็นผีจริงๆเหรอ หรือว่า
ลมเหมือนในหนังเลยอ่ะลมมันโยกได้เลยก้าวกลัวมันโยกได้ด้วยมันจะทำ
โอ๊ย
BUGABOO อินเตอร์